ว่า ทิ้งยอดแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมนั่นครับ
นี่ เดี๋ยวต้องมาทำพิธีอาจารย์เบิร์ตทุกครั้งเห็นอาจารย์ต้องพกน้ำน้ำแดงน้ำเขียวมานี่เพื่ออะไรครับ
ก็ให้เขาลิ้มรส
ครับ
ลิ้มรสคือความเชื่อของเราเนาะ
มีเทพเทวดารักษาอยู่
อ่าครับลิ้มรสผมไปก็จะพกไป
อาจารย์เบิร์ตก็จะพกน้ำไว้มาเซ่นไหว้บวงสรวงนะครับเป็นความเชื่อนะครับ นี่ ใครอยากจะพามาชมนะครับโอกาสยากมากนะครับ ไม่เปิดเผยนะครับว่าขึ้นอยู่ตรงไหนแต่อยู่ในป่า
ครับอยู่ในป่าเขตปลายปลายตอนล่างของทุ่งใหญ่นเรศวร
ปลายปลายตอนล่างของทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ นี่ จุดนี้ไม่หายแน่เพราะว่าผมไม่ได้ปักหมุดไว้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ มาดูเฉยๆนะครับความแปลกของต้นไม้นะครับ
ครับผมความแปลกดูความแปลก
มาดูความแปลกนะครับ นี่ ผมอยากให้อาจารย์เอาตรงท่อนนี้ ไปทำเป็นเครื่องรางเลยเนี่ยอาจารย์
ได้ ได้ได้เดี๋ยววันเลิกเศรษฐีผมจะมาทำไว้ให้
เนี่ย เลิกเศรษฐี